วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการ activate ตัว Microsoft 365 หรือว่าชุด Office เนี่ยที่อยู่บน MacBook นะครับผมว่าถ้า Email เนี่ยมีสิทธิ์การใช้งานอยู่แล้วนะผมไม่ว่าจะร่วมแชร์กับผม หรือว่าสมัครการใช้งานด้วยตัวเองก็แล้วแต่นะผมก็มาแนะนำนะผมว่าจะมีวิธีการ activate ยังไงได้บ้าง จะแนะนำตั้งแต่การโหลดติดตั้งโปรแกรม แล้วก็วิธี activate เข้าไปในตัวโปรแกรมเลยนะผมให้โปรแกรมเนี่ยใช้งานได้นะครับโอเค เดี๋ยวไปชมในคลิปพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TI-TEAM นะครับผมช่องแนะนำ Trick การใช้งานอุปกรณ์ IT ต่างๆ หรือว่าการใช้งานโปรแกรมพื้นฐานต่างๆเนี่ยมาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในทุกสัปดาห์นะครับผมโอเคมาครับผมเราพูดถึงคลิปวันนี้คลิปวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ activate ตัว Microsoft 365 ที่อยู่บน MacBook นะครับผม MacBook ที่ผมอัดหน้าจออยู่ตอนนี้ก็จะเป็น MacBook Air เอ็ม วัน นะครับเป็นเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันล่าสุดก็คือเวอร์ชันผมจำชื่อไม่ได้นะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเลขนะจะเป็นเวอร์ชันสิบสาม นะครับผมอันนี้มีโปรแกรมอยู่แล้วเวลาเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้งานได้นะมันจะไม่สามารถมันพิมพ์ได้แหละแต่ว่ามันมันมันใช้ฟีเจอร์อะไรต่างๆไม่ได้เห็นไหม มันทำฟีเจอร์อะไรไม่ได้เลยนะผมตรงแถบตรงนี้มันก็จะขึ้นให้ activate หรือบางคนเปิดโปรแกรมขึ้นมาเนี่ยก็จะขึ้นให้ล็อกอินด้วย Email เลยนะครับผมทีนี้ก็เลยจะมาแนะนำวิธีการ activate กันแล้วก็ดาวน์โหลดติดตั้งกันนะผมโอเคผมไปเริ่มตั้งแต่อันนี้แล้วกันเนาะตั้งแต่ดาวน์โหลดตัวโปรแกรมเลยเนาะเคยทำไว้แล้วแหละรอบหนึ่งนะครับผมก็อ้าวอันนี้ก็จะมาทำซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็น MacBook Air เอ็ม วัน นะครับผมโอเคให้เราเข้าไปที่อ่าเบราว์เซอร์นะครับผมก็คือ Google Chrome หรือว่าอะไรก็ได้นะครับผมทีนี้ให้เข้า Email ที่เราสมัครสิทธิ์ใช้งานไว้นะผมไม่ว่าจะมาร่วมแชร์กับผมที่เป็นแบบหารรายปีก็แล้วแต่ หรือว่าจะสมัครเองก็แล้วแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะมีบอกท้ายคลิปด้วยนะว่าถ้าอยากใช้งานแบบหารรายปีเนี่ยที่มันถูกกว่าเนี่ยจะทำยังไงก็คือถ้าแบบซื้อใช้คนเดียวเนี่ยมันประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทใช่ไหมล่ะต่อปี แต่ว่าถ้าแบบหารเนี่ยมันก็จะถูกหั่นลงมาอีกนะผมก็คือหลักร้อยนะเพราะว่าหารห้าคนนะครับผมให้เราเข้าไปที่ Microsoft 365 ดอท คอม นะผมเป็นโดเมนใหม่แล้วแต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็น office ดอท คอม แต่ตอนนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่เนาะถ้าเป็น office ดอท คอม นะผมแต่ว่าก็ให้เข้า Microsoft 365 ดอท คอม นะผมแล้วก็ล็อกอินด้วย Email ที่สมัครสิทธิ์การใช้งานไว้นะผมไม่ว่าจะเป็น Gmail หรือว่า Hotmail ก็แล้วแต่ หรือว่าจะเป็น Oulook ก็แล้วแต่นะผมให้เข้าด้วยสิทธิ์นี้เนาะอันนี้เดี๋ยวผมลองเข้าไม่รู้โดเมนจะยังใช้งานได้อยู่หรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมอันนี้ผมล็อกอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเป็น Email ในส่วนของอ่า Hotmail นะผมที่ผมสมัครสิทธิ์ใช้งานไว้ ถ้า Email ไหนไม่มีสิทธิ์ใช้งานเนี่ยล็อกอินเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะขึ้นให้ทดลองใช้ฟรีนะผมไม่มีให้ติดตั้งแอปแบบนี้ ถึงแม้จะมีให้ติดตั้งแอปนะผมแต่ว่าก็ไม่สามารถติดตั้งได้นะครับผมก็อันนี้ก็จะได้พื้นที่อ่า OneDrive มาด้วยนะครับผมหนึ่งเทราไบต์หรือว่า หนึ่งพันยี่สิบสี่ จิกนั่นเองนะครับผม วิธีไปดูนะผมว่าเราสมัครสิทธิ์ใช้งานไว้หรือเปล่านะผมที่จริงดูจากหน้านี้ก็รู้แล้วนะผมว่าถ้าขึ้นติดตั้งแบบนี้แสดงว่ามีสิทธิ์การใช้งานแน่นอน แต่ว่าถ้าขึ้นแบบสองอันสองปุ่มให้กดนะก็คือมีทดลองใช้ฟรีกับติดตั้งเนี่ยอันนี้ไม่มีสิทธิ์การสมัครใช้งานแน่นอนนะผมอ่ะอันนี้ผมจะเข้าให้ดูนะว่าวิธีเข้าดูสิทธิ์เข้ายังไงนะวิธีเข้าก็คือกดที่โปรไฟล์ของตัวเองเมื่อกี้นะผมแล้วก็เข้าไปที่บัญชี Microsoft ของฉันนะผมถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็น Account นะผมก็คือดูไว้เลยว่าเป็นเมนูแรกแน่นอนนะผมอันนี้ผมมีสมัครสิทธิ์ของ Microsoft 365 Family ไว้นะผมแต่ว่าเป็นแบบแชร์นะผมก็คือแชร์ร่วมกันกับ TI-TEAM นะผม TI-TEAM บ้านที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะครับผมอันนี้จะใช้ Email ผมเองเนาะก็คือทางเจ้าบ้านเนี่ยมีการแชร์แค่สิทธิ์ให้อย่างเดียวนะครับผมจะไม่ได้แชร์ข้อมูลร่วมกันว่างั้นเถอะนะครับผมก็คือเจ้าบ้านไม่สามารถเข้าถึงข้อมูลเราได้นะครับผมเราใช้งานส่วนตัวเลยไม่ต้องห่วงเรื่องข้อมูลนะผมไม่สามารถเข้าถึงกันได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีบอกท้ายคลิปนะว่าจะร่วมแชร์นี่ทำยังไงนะผมโอเคหลังจากเข้ามาหน้านี้แล้วปุ๊บนะผมให้เรากดติดตั้งแอปตรงนี้นะผมปึ้ง อ่าตัวระบบเนี่ยเขาจะ detect ให้เองนะผมว่าอ่าเราเนี่ยเป็นเครื่อง Mac นะผมแล้วเขาจะโหลดดาวน์โหลดมาดาวน์โหลดไฟล์มาให้เรานะผมซึ่งไฟล์ดาวน์โหลดเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนะผมติดตั้งของ Mac ขึ้นมาแบบให้ดาวน์โหลดแบบนี้เลยเราก็เลือกเซฟไปนะผมไฟล์จะอยู่ที่ประมาณสองจิกนะผมอันนี้ผมจะไม่ได้ดาวน์โหลดให้ดูนะผมก็เพราะว่าเน็ตผมช้านะผมผมก็จะกด cancel ไปอันนี้เพื่อนๆก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จนะผมแต่ว่าต้องรู้ก่อนนะว่าเครื่องเราเนี่ยมีโปรแกรมหรือยังนะผมก็คือเข้าไปดูใน Finder ก็ได้นะผมแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชันนะผมแล้วก็ดูว่าในเครื่องเนี่ยมีโปรแกรมหรือยังนะผมอย่างผมเนี่ยมีโปรแกรมแล้วครบชุดเลยนะผมซึ่งเซตที่ดาวน์โหลดมาเนี่ยเขาจะติดตั้งอะไรให้บ้างนะก็จะเป็น Excel Microsoft OneNote นะผม Microsoft Oulook แล้วก็ Microsoft PowerPoint อ่าแล้วก็ Microsoft อ่า Word ด้วยนะผม Word อยู่ในเอ่ย เหมือน Word อ่ะ Word ตรงนี้ของนี่ Microsoft Word ก็จะตั้งให้ครบเซตเลยนะผมในส่วนของ OneDrive เนี่ยต้องดาวน์โหลดแบบแยกผ่านเว็บไซต์นะผมเดี๋ยวผมจะมีคลิปคอนเทนต์ติดตั้ง OneDrive อีกทีหนึ่งนะครับผมอ่าจะเป็นชุดนี้ก่อนเนาะ เนี่ยมี Microsoft Teams ด้วยแต่ว่า Microsoft Teams ก็ต้องติดตั้งแยกเหมือนกันนะผมอ่ะสมมติเราเราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะผมเป็นไฟล์มาที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดเนาะเราก็กดติดตั้งตามปกตินะผมใส่รหัสผ่านให้เรียบร้อยผมติดตั้งเสร็จปุ๊บจะมาอยู่ใน Finder ตรงนี้นะผมหรือใครสะดวกแบบติดตั้งผ่านตัวไอ้นี่ก็ได้นะอ่า App Store นะผมก็มีเหมือนกันนะเนี่ย App Store กดเปิดเข้าไปใน App Store นะแล้วก็ถ้าอยากติดตั้งแบบเป็น by app ก็คือแอป Excel อย่างเดียวเนี่ยก็พิมพ์คำว่า Excel มันก็จะขึ้นแค่แอป Excel ให้นะผมเราก็สามารถกด get ก็ได้นะตามนี้เนาะแต่ว่าผมแนะนำให้ติดตั้งผ่านชุดของเว็บไซต์ดีกว่านะผมเขาจะได้ครบเซตมากกว่า แล้วก็ใช้งานเนี่ยค่อนข้างเสถียรมากกว่านะครับผมอ่าทีนี้ผมดาวน์โหลดติดตั้งมาแล้วใช่ไหมล่ะก็ผมก็จะกดเปิดสักโปรแกรมหนึ่งนะผมเป็น Excel ก็ได้สักโปรแกรมหนึ่งขึ้นมาเนาะซึ่งผมยังไม่มีการ sign in ไว้เลยที่เครื่องนะผมนี่ ขึ้น Account แบบนี้เลย sign in ไม่มีนะผมไม่มี Account ที่ผม sign in ไว้ เวลาผมจะใช้งานปุ๊บเขาก็จะขึ้นให้ activate โปรแกรมแบบนี้นะครับผมนี่ activate โปรแกรมแบบนี้ ถ้าผมใช้งานไปเนี่ยอาจจะใช้ฟีเจอร์ได้ไม่หมดนะผมก็จะเด้งเตือนให้ผมน่ารำคาญอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้อาจจะเป็นไม่รู้ว่าใช้ฟรีห้าวันหรือเปล่าหรือยังไงนะผมก็ ให้เรามากด activate ตรงนี้นะผมหรือบางคนเปิดโปรแกรมขึ้นมาปุ๊บเขาจะให้ใส่ Email เลยนะผมเราก็ใส่ Email ที่เรามีสิทธิ์การใช้งานนะผมก็กดคำว่า activate ไปนะผมก็เขาจะถามว่าคุณต้องการซื้อ Microsoft สามร้อยหกสิบห้าไหมเอาอันนี้เราไม่ต้องการซื้อเพราะว่าเรามีสิทธิ์พร้อมใช้งานอยู่แล้วนะผมก็กดตรงนี้ไป แล้วก็ใส่ Email ที่เรามีสิทธิ์การใช้งานนะผมซึ่งของผมเป็น Hotmail เมื่อกี้นะผมผมก็จะใส่ไปนะผมปึ๊บอ่ะกด next ไปเขาก็จะขึ้นให้ใส่รหัสผ่าน แต่ว่าอันเนี้ยผมน่าจะเคยล็อกอินไว้แล้วเขาก็จะจำรหัสผ่านไว้นะผมเราใส่แค่ address Email อย่างเดียวเนาะเขากำลัง activate นะผมนี่ activate เรียบร้อยนะผมก็กด start using นะผมเนี่ยโปรแกรมใช้งานได้เรียบร้อยนะผมเดี๋ยวจะลองปิดแล้วก็เข้าไปดูใหม่ให้เนาะว่าเป็นยังไงนะผมว่าจะขึ้นเป็น account ผมหรือเปล่าเนาะผมก็จะ quit ออกเนาะแล้วก็เปิด Excel ขึ้นมาใหม่นะผมนี่ก็จะขึ้นเป็น account ผมนะผมวิษณุเชื่อมต่อ OneDrive ให้เรียบร้อยนะครับผมกดเข้าไปก็จะสามารถใช้งานได้เลยนะครับผมตามนี้ ซึ่งเขาจะลิงก์กับโปรแกรมอื่นเนาะลองไปเปิด Word บ้างนะผมเปิดเปิดดูว่าจะลิงก์หรือเปล่านะผมปกติเนี่ยล็อกอินแค่โปรแกรมเดียวก็จะลิงก์ไปที่ทุกโปรแกรมเลยนะผมเปิดไม่ขึ้นนะผมเอาใหม่อีกน่าจะขึ้นแล้วกำลังขึ้นนะผมกำลัง verify ตัว Word อยู่ว่ามีการ activate หรือยังนะครับผมกำลังเด้งดึงๆอยู่อ่ะโอเค start using เหมือนเดิมครับผมอ่ะเขาก็จะจำว่าเราล็อกอิน account นี้ไว้แล้วนะครับผมก็จะใช้งานได้ตามปกติเลย อันนี้ก็ปิดไปนะครับผมโหลดเสร็จก็ใช้งานตามปกติครับ ใช้งานได้ทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เนาะอ่ะผมลืมนะผมก็คือถ้าใครอยากร่วมแชร์ตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า เนี่ยแบบรายปีนะผมซึ่งราคาถูกกว่าแบบซื้อเองนะผมก็สามารถเข้าไปที่กลุ่มด้านล่างใต้คลิปได้เนาะจะมีกลุ่มหา Microsoft สามร้อยหกสิบห้า อยู่นะผมหรือว่าเข้าไปพูดคุยใน ไลน์ ก็ได้นะผมในจะมีข้างล่างเหมือนกันนี่แหละนะผมเป็นลิงก์ของ Line Shop นะผมก็เข้าไปแล้วก็จะมีปุ่มให้แชทอยู่นะผมก็สามารถแชทคุยกันได้ จะผ่าน ไลน์ หรือว่าผ่านกลุ่ม Facebook ก็ได้นะครับผมไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับผมมันจะเป็นอย่างนี้หนึ่ง Email จะสามารถล็อกอินใช้งานพร้อมกันได้ ห้า อุปกรณ์ สมมติเรามี Mac ห้าเครื่องก็สามารถเอา Email หนึ่ง Email ของเราเนี่ยไปล็อกอินใช้งานหรือว่า activate โปรแกรมได้ ห้า อุปกรณ์เลย หรือจะมี Mac iPad อ่า Windows เครื่องนึงเป็น สาม เครื่องก็ได้เหมือนกันนะใช้แค่ Email เรา Email เดียวนะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าผมจะมี trick อะไรดีๆมาฝากกันอีกเนาะสำหรับคอนเทนต์ Mac หรือว่าคอนเทนต์ Windows นะครับผมโอเค เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนเนาะใครติดปัญหาอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปได้เหมือนเดิมนะครับผมเช่นเคยผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ